สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรช่อง kotcha_p นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ kotcha นะคะ ในเวลาไม่ดึกจนเกินไปนะคะ ตอนนี้ที่ kotcha ทำคลิปก็ใกล้จะ3 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้ก่อนอื่นทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรก่อนนะคะ วันนี้สบายดีกันไหมคะ อากาศเป็นอย่างไรกันบ้างคะทางโน้น ทางนี้นะคะที่ kotcha อยู่นะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี บอกเลยค่ะว่าร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็แดดแรงมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ kotcha ก็นำเพลงธรรมะดีๆนะคะ ของวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ของท่านพระอาจารย์นะคะ มาแชร์ธรรมะดีๆนะคะ เกี่ยวกับคติธรรมหนุนนำใจนะคะ เพราะว่า บางครั้งคนเรานะคะในชีวิตประจำวันนะคะ kotcha เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็อยากจะมีขวัญและกำลังใจที่ดีนะคะ เพื่อที่จะมีจิตใจที่มีพลังเข้มแข็งนะคะ ต่อสู้กับการทำงาน ต่อสู้กับการใช้ชีวิตประจำวันที่เหมือนกับการแข่งขันนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมคะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจงใช้เวลานะคะ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ขอให้ใช้เวลาอย่างมีความหมาย แล้วก็รู้คุณค่าของเวลานะคะ คนเรานะคะมีเวลาเท่ากันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยอยู่ว่าจะใช้เป้าหมายอย่างไร ให้เวลานั้นนะคะ ผ่านไปด้วยดี แล้วก็เกิดประโยชน์กับตนเองมากที่สุด หรือเกิดประโยชน์ต่อสังคมภายนอกนะคะ วันนี้เรามาเข้าหัวข้อคลิปกันเลยนะคะ เป็นคติธรรมหนุนนำใจนะคะ เรื่องแรกนะคะที่ kotcha ขอนำคติธรรมของท่านพระอาจารย์วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครมาแชร์นะคะ จงอยู่กับคนที่อาจไม่เคยชื่นชมคุณต่อหน้า แต่ไม่เคยนินทาคุณลับหลังเลยสักครั้ง ผู้ที่ยอมทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังในยามมีคุณอยู่ตรงหน้า จงอยู่กับคนที่มองเห็นความงามของคุณได้ แม้ในยามที่คุณไม่งดงาม และ ยืนหยัดเคียงข้างคุณตลอดไป แม้ในวันที่คุณไม่เหลือใครสักคน อันนี้ก็เป็นความหมายดีๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคติธรรมเกี่ยวกับ ผู้มีพระคุณของเราคือแม่ของเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าเราเกิดมาในชีวิตนี้นะคะ คนที่ สอนเราหรือว่าเป็นครูเราคนแรกนะคะ นั่นก็คือแม่ของเรานะคะ ก็ Kotchaจะบอกว่าหลายคนนะคะที่ต้องทำงานต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ อาจจะบางครั้ง Kotchaเข้าใจนะคะเราอาจจะมีเวลาไม่มากพอใช่ไหมคะแต่ขอให้กลับไปหาท่านสักครั้งหนึ่งบ้างนะคะในเทศกาลหรือถ้าหากว่าอยู่ไม่ไกลจนเกินไปนะคะก็กลับเดือนละ1ครั้งหรือ2ครั้งก็ยังดีนะคะถ้าหากว่าเราทำงานเนี่ยนะคะก็ขอให้โทรศัพท์คุยกันก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เรานะคะบางทีท่านก็มีอายุมากแล้วนะคะโลกโซเชียลท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจหรือท่านอาจจะไม่ชอบหรือว่าท่านอาจจะเล่นไม่เป็นนะคะก็แค่โทรคุยกันท่านก็ชื่นใจแล้วนะคะ คติธรรมของที่ Kotchaมาแชร์นะคะเกี่ยวกับแม่นี้นะคะ แม่ไม่อาจเป็นได้ดังใจหวังแต่แม่ยังรักเราได้เท่าฟ้าแม่ไม่มีก่ายกองของราคาแต่แม่หาไม่หยุดสุดแรงมีแม่ไม่ใช่นางฟ้าลงมาโปรดแต่แม่โคตรใจงามตามวิถีแม่ไม่มากเงินทองของดีๆแต่แม่มีความรักจากหัวใจ แม่ไม่มีเงินตรามากกว่าเขาแต่แม่เอาเมตตายื่นมาให้ แม่ไม่คิดอยากเป็นเช่นอย่างใครแต่แม่ไม่เปลี่ยนรักไปจากเรา รักไหนก็ไม่เท่ารักของพ่อแม่นะคะ Kotchaเชื่อนะคะ Kotcha เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ยังให้ความสำคัญกับท่านรัก นะคะที่พระท่านเคยบอกเรานะคะว่าก่อนที่จะไปใส่บาตรท่านนะคะ โยม ได้ใส่บาตรทางบ้านหรือยังบางคนไม่เข้าใจความหมายนะคะก็ตีความไปต่างๆนานานะคะพระในบ้านนี่ก็หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ อย่างน้อยๆนะคะก็จงดูแลท่านถึงแม้ว่ากชาเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่มีเวลาอาจจะบางท่านต้องทำงานไกลที่ไกลทางหรือบางท่านอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะก็ขอให้ หมั่นกลับไปดูแลท่านนะคะสักเดือนละครั้งหรือว่า2ครั้งก็ยังดีนะคะอย่างน้อยๆท่านเห็นหน้าเราก็ชื่นใจแล้วค่ะไม่จำเป็นต้อง มีของกำนัลมากมายไก่กองนะคะแค่รูปเรามาหาท่านก็ชื่นใจแล้วนะคะ คำคมต่อไปนะคะคติธรรมนะคะ คนบางคนมีบ้านแต่กลับบ่นว่าอยากหนีคนบางคนมีพ่อแม่แต่กลับบ่นว่าไม่มีใคร คนบางคนมีข้าวกินแต่กลับบ่นว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี หากวันนี้คุณบอกชีวิตของคุณไม่มีความสุขไม่มีคนเข้าใจไม่มีอะไรที่เหมือนคนอื่นแต่คุณรู้ไหมว่ายังมีอีกมากมายบนโลกใบนี้ ที่ไม่ได้โชคดีแบบคุณเพราะเขาอาจไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่ไม่มีแม้แต่ข้าวที่จะตกถึงท้อง ความจริงใจจะมีค่าถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลา ที่สำคัญที่สุดคือถูกคน คบใครต้องมองให้ลึกซึ้งถึงสันดาน เพราะคำว่าใจแลกใจอาจไม่มีจริง สังคมโหดร้ายแค่ไหนก็ยังไม่เท่าใจคน ความดีถ้าผิดที่ผิดเวลาก็สูญเปล่า มีคนเคยพูดไว้ว่า กับบางคนเราช่วยเขา100ครั้ง เขาไม่จำ เขาจะจำแค่เพียง1ครั้งที่เราปฏิบัติ ขอโทษค่ะ ที่เราปฏิเสธ และ100ครั้งที่ผ่านมาจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าจะตำหนิใครสักคน ให้ตำหนิตัวเอง ถ้าจะโทษใครสักคน ให้โทษตัวเอง ถ้าจะโกรธใครสักคน ให้โกรธตัวเอง เพราะจะไม่มีใครมาทำให้เรารู้สึกแย่ได้ ถ้าเราระมัดระวังและไม่ให้ใจใครง่ายๆ แต่ไม่เป็นไร มันก็แค่ความผิดพลาด มันก็แค่บทเรียนบทหนึ่งที่สอนให้เราเติบโต และไม่โง่อีกต่อไป ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คติธรรมหนุนนำใจนะคะ ที่kotchaได้นำเพจดีๆของ พระอาจารย์ท่าน วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็เป็นกำลังใจกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่มารับฟังช่องkotchaประจำหรือที่เพิ่งจะมารับฟังช่องkotchaพีนี้นะคะ ซึ่งมาใหม่นะคะkotchaก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ต่อสู้นะคะ หรือ ที่เขาบอกว่า เหนื่อยก็พักหนักก็วางนี่kotchaเชื่อนะคะ คือบางเรื่องบางอย่างอะค่ะ เราปลดปล่อยจากหัวไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราก็สามารถทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาทดแทนให้มันลืมเรื่องนั้นได้kotchaเชื่อหลายคนนะคะ ที่อาจจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราก็พยายามนะคะ เขาเรียกว่าดึงสติเรากลับมาใช้เหตุแล้วก็ผลนะคะ เหตุผลต้องมาก่อนนะคะkotchaเชื่อว่า มัน อาจจะฟังดูง่ายแต่มันทำยากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆกับชีวิตนะคะ เหนื่อยก็พักหนักก็วางค่ะ แล้วก็ อย่าปล่อยให้ชีวิตของเรานะคะ ต้อง มานั่งเขาเรียกอะไรอะคะ มานั่งทุกข์ใจนะคะ กับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ขับขี่ หรือว่าโดยสารรถยนต์นะคะ ไปกลับบ้านกลับต่างจังหวัดกันนะคะ อย่าง ปลอดภัยนะคะ ทั้งไปทั้งกลับนะคะ kotchaอวยพรให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ